เอานะครับ สวัสดีครับผมกาโพผมป้า newzkung กับทุกๆคนนะครับในเกม Don't Starve Together มีใครบ้าง
สวัสดีว่าผมพีเป็น
นี่ค่ะ
ครับ
พี่ชุยค่ะ อายุ
ไม่รู้ใครบ้าง
พี่ชุยค่ะ
มันแหลกๆจังวะ โอ้ยเดินไม่ได้ คืออะไร
พูดนั่นแหละ
โอ้โหดูปิ้งนิ้วคุ้งดิดูปิ้งนิ้วคุ้งดิ ยิดกดแท็บดิ
กดแท็บดูปริงคุณนิว
โอ้โห1,387เลือดกันข้างอะไร
โอเค ผมเริ่มหายแหลกแล้วเพราะเมื่อกี้ผมก็ว่าอยู่ผมเปิด อัพโหลด <laughs> เดี๋ยว โอเค300แล้ว
จะมาปกติแล้วครับ
โอเคเก็บของได้อย่างหนึ่งแล้วนะครับ จากที่พยายามเล่นมาประมาณ5 นาที5 นาทีกับการแหลกมากๆมอง ตอนนี้ผมก็ได้เดินยืนมองว่า
น้องไม้กดที่ขวา
เล่นยังไงยังไม่คงไม่รู้
ก็คือ
อุ้ยมืด ท้องฟ้ามืดมิดแขนขาเริ่มเย็น มนุษย์ป้ารับไม่ไหวรีบจุดไฟเดี๋ยวนี้เลย
มนุษย์ป้า
<laughs>
อ้าว
อยากกินข้าว <laughs> มนุษย์ป้าอยากกินข้าว
ตีกระป๋องมาใช่ไหม
ป้าอยากกินข้าวป้าหิวแล้วเหรอ ไม่เป็นไรหนูเพิ่มเลือดได้ละ เฮ้ยใครมีอาหารเหลืออีกไหมให้ป้านิวหน่อยป้านิว
ลงมั้ง
อันนี้น้องกิฟไอเห็ดที่ทำอะไรนะ
เห็ดเขียวจำไม่ได้ ใครจะเสี่ยงลอง
ไม่กล้า
เอาให้ผมก็ได้ผมหิว มนุษย์ป้าได้หมดเอามามนุษย์ป้ายืนรอแล้ว
แล้วเดี๋ยวคุณบอกแล้วกินแล้วเกิดปฏิกิริยายังไงบ้าง
กินแคป เฮ้ยหายหิวขึ้นเลย
แล้วมีอะไรลดลงไหม เอาให้นี่คุณกินอีกอันหนึ่ง
เฮ้ยทำไมเก่งอ่ะเว้ย
มาหิวมนุษย์ป้าหิว ได้หมดได้หมด
ได้หมด
<laughs> เอามาเลยเป็นตัวรองได้หมดเลย
เดี๋ยวไปหาอาหารดีกว่า
เอาไปให้หมดเลย
งำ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 อ๋อ สมองหายครับพี่
สมองหาย
ก้อนหิน
เพราะถ้าไม่มีหมดตัวนั้นก็คือพอเดินแยกกัน
โอเคทำขวานได้แล้วนะครับ
ไม่เจอ
มามนุษย์ป้ามีขวานแล้ว
ไม่ดังไม่ดัง
มนุษย์ป้าตัดไม้แล้วมนุษย์ป้าไม่อู้นะจ๊ะ
ไม่อัดได้ไหม
ก็อัดอยู่นะ
โอ้
โด
อันนั้น
คนนั้นเขาก็เก็บทรัพยากรกันอยู่แหละ
ไม่มีทรัพยากรก่อน
เดินมายังเนี่ย
เก็บขี้พยากรอยู่
เห็นอะไร
เส้นทางริมทะเลที่สวยงาม มนุษย์ป้ากำลังเดิน ไล่หลังทุกคนอยู่นะครับ
Thank you
กลางคืนกำลังจะมาแล้ววัดเดอร์เฮ้ยเห็ดหายไปได้เอง วอด เห็ดมุดดินได้ด้วยอ่ะเลิศ
ไหน
ไปตามพี่มา
เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย
รอมนุษย์ป้าด้วยสิ
เอง
อย่าเพิ่งรีบไปปริ้นโด
ได้อะไรอ่ะ
เวยาเต็มเบยโดยาหน่อยนะจ๊ะ
จะเป็นต้องทำไอ้
โด
เอ้ยไฟมา เฮ้ยไฟ
เก็บแล้ว
เอานิ้วคุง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 
มา โอ้โห
ตั้งแคมป์ไฟกันได้แล้ว
โลกนี้มืดมิดเลยอะ
เดี๋ยวตั้งให้
เอ้ยหรือไม่ต้อง
เอาหนูครับแล้ว
หรือไม่ต้องสร้างหรือไม่ต้องสร้างก็ได้มั้งอยู่ใกล้
ไม่เป็นไร วางเลย
สว่างมาก
บอกหน่อย
แต่ไม่เห็นอะไรเลยนะ
อุ้ยเป็ด
ปิ้งไก่แป๊บ
ว่าไงเป็ดเป็ดไปหาเป็ดโอ้ย
น้องไม้หิวอยู่ป่ะลูก
ทำอาหารแป๊บ
มีแครอท เป็ดสีฟ้า
เคกินหน่อยกินหน่อย
แอก
รู้สึกมันไม่เพิ่มเลือดมันเพิ่มอย่างอื่นแทน
เวลาเราเห็นอีโมข้างหลัง
วอด
โอโมข้างหลัง
ให้ตายเถอะ
เฮ้ยแมงมุมแมงมุม
โอ้
แตงโมแตงโมแตงโมเอามาให้เรา
อุ้ย
อุ้ยอันนี้อ๋ออันนี้เพิ่ม
เอ็ด
<laughs> กาม
ไหนอะแตงโม
เสียเปล่าเลย
บอกแมงมุมไม่โซแล้วฟังเป็นแตงโม แล้วบ้าไปแล้วค่ะ
อะไรวะเนี่ย
เรา
อุ้ยอุ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆนะนาย
ทำตัวสิ
ไฟเหรอครับโอ้
อัน
ไฟศัตรูยังไงใครก็ได้ช่วยด้วย โดน
กดคลิกที่ศัตรูกดคลิกอย่างเดียวอ่ะ
แมงมุมไล่ตาม
ไหน
โอเคจัดไป
คุณนิวไม่ต้องตามมัน
<laughs> เมื่อกี้มันไล่อะ
ไปดูดิดูดิดูดิมีจุดเกิดใครตายมาเกิดตรงนี้นะ ถ้าหากบั๊กอะไรเงี้ย
หากบักใครตาย
วออะไรวะเนี่ย
อย่าพูดถึงบั๊กสิรู้สึกสะเทือน
หัวหมู มีหัวหมูด้วย
หัวหมูย่าง
อ่า
แมงวันเกาะเลยทีเดียว
เอ๊ะ
มนุษย์ป้ามไม่ต้องการ
เป็นผลนะ
เราเจอ ราชาหมูแล้ว
กับดัก
ตรงนี้เร็วนะ
กระเป๋าอ่ะโว้กระเป๋า
เอ ราชาหมู ไอ้อ้วน
โอเคเพิ่มช่อง
นิวคุงครับเออ
อือฮึ
ไอ้อ้วน
ลืมไปนิวคุงต้องใช้ขึ้นเจเนเรโอ้โห
ลูกดอกลูกดอกอะไร
ก๊าซสูตรวอ
ลูกดอกนอนหลับ
มีเสื้อด้วย สวมเสื้อนี่กลายเป็นมนุษย์ป้าที่มีชุดแต่งตัวสวยงามมนุษย์ป้าสวยงาม
เฮ้ยมีแมงมุมให้ด้วย
เอาก็นายได้ทองไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่เดี๋ยว
ให้คนรักคนอื่นไม่มีทองให้
อะไรเนี่ย ทำไรอ่ะแมงมุมเหรอจ๊ะแมงมุมอ้อ
เฮ้ยชิลุย ชิลุย
โหอย่าไปหลบหลังหลบหลังทำไมขี้โกงอ่ะหลบหลังสิ
นี่ละกัน
มาใกล้เลยมามันหลบหลัง หลบหลังบ้านอ่ะ
โอ้ยโซล่าไม่เอาตรงกลางฉากแล้วเนี่ย
เก็บไส้เก็บ
โอเคได้แล้วเนี่ยสไปเดอร์แก
กำ ก็พอ
ไส้แมงมุม
รน
ที่ไหน
ไว้ชุบ
ฮิวเหรอ
ตรงไหน
ชีวิตเห็นว่านะ
โว้อะไรเนี่ย
น้องไปเอาไส้แมงมุมมา
เอาวะ
ราชาหมูโว้
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเงียบ
สวัสดีราชาหมู
อย่า
เราคือราชามนุษย์ป้านะจ๊ะ
มอง
อยู่ด้วยกันได้นะ
ให้คู่เอา
สัตว์
อย่ามาขวางใจทำอาหาร
ลองซ้
นี่ใครเนี่ย เหยียบหน่อยสิทำอาหาร
อ่าโอเค
ขอบคุณครับ
ใครมีอื้อเยอะๆบ้าง
มี6ก้อน
แมงมุม
โอเคส่งมาเลย
เติมไฟได้เหรอ
จุดตอนนี้มันมีฐานแล้วเหรอไม่มีนี่
ำหนูจะเก็บขี้เถ้า
อ๋อขี้เถ้าก่อนนะ
โว้ย อาจจะ ร้อนแรง
ไฟลุกตูด
ป้าร้อนแรง
อร่อย
ป้าร้อนแรง
ใครเลือดน้อยบ้าง
ตอนนี้พี่เหลือ150
54
88
111 88เนี่ยเอาไปให้เลย
ผม5 5 5 4
เดี๋ยวนี่คุงเหลือ54ไม่ใช่154
เอาฮะ
น้องไม้45ป่ะ
มนุษย์ป้า โอเคมนุษย์ป้าให้มนุษย์ กระต่าย ก่อนเลย
ป้ากระต่าย
ยังคงหิวข้าวไปเหมือนเดิมโอเบอรี่โด
เสียงที่ดังมากไหมอ่ะ
ไม่ดังไม่มากไม่มากไม่มาก
ไม่มากนะ
มนุษย์ป้าเกิดมาเพื่อโดนทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า
มนุษย์ป้า
จ้า
มนุษย์ป้าบ่นได้ทุกเมื่อและตัวเองถูกเสมอ
หนูรู้สึกถึงแมงมุมที่มากมาย
เราเห็นโอโม่ข้างหลังดิวคุง
โอโมคืออะไร
อย่ารู้เลยครับ
อย่ารู้เลยเดี๋ยวก็รู้เอง
หา
เดี๋ยวก็รู้เองกระเป๋าใครไม่รู้อะโดแมงโดไม่ได้
เออกระเป๋า เห็นนะกระเป๋าผมหาย
ก็คุณนิวใส่ชุดเกราะมันก็เลยแทนที่กระเป๋าไง
กำ
เนี่ยเปิดถ้าเกิดจะหากระเป๋าอะเปิดแผนที่มา
รูปร่างอ๋อเห็นแล้ว
วิ่งเร็วเร็ว
กลับไปเก็บแป๊บ
วิ่งเลย
ก็
คืนก็ได้ตอนนี้ต้นไม้มันเยอะเยอะอยู่จะถางป่าหน่อย
โอ้ย มันไปไม่ได้ว่าเดินโดนพัก พลังงานบางอย่างพักออกมา
แตกหรือเปล่า
แหลก
อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยดูผักดูผักอ๋อแหลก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 
เว้ย
โอ้โซล่า
เท่าไหร่
โซล่า
อ้าวเราแบกเราแบด
โซล่า
แบดโฮส
แบดโฮส
โอ้ยแหลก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 
เออหัวดี
หัวไม่ดี
หัวไม่ดี โซล่าหัวไม่ดีนะจำไว้ว่าหัวไม่ดี
มันโดนด่าว่าโง่
ใช่แล้วโซล่าเป็นคนโง่นะ
แต่
ยังแบดอยู่แบดอยู่แบดอยู่
เนี่ยตีกระต่ายโดนไม่ตาย
รอไปก่อนเดี๋ยวก็หาย เอ๊ะฉันจะทำอะไรนะฉันลืม
ยังแบดอยู่ยังแบดอยู่
โอ้ยแหลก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 
เนี่ยหัวไม่ดี
แหลก
น้องไม้เดินน้องไม้เดิน
ติดต้นไม้คืออะไร
เอ้ยนี่คืออะไรเนี่ยฉันเดินสปินที่เดิม
แล้วนี่อะไร
มนุษย์ป้าสปีดไล่ลาได้ด้วย what the hell
เอ้ย
เดี๋ยวต้นไม้แป๊บมนุษย์ป้าเด็ดต้นไม้นานมาก
เธอทำอะไรเปล่าเนี่ย
อ๋ออัพโหลดคลิปอยู่
ละ
มีหน้า
มันเสร็จแล้วนะมันเสร็จแล้วนะ
ถ้าดังเกินถ้าไอ้นี่ดังเกินไปบอกเลยนะ
อะไรที่เป็นเว็บไปให้หมดเลยไปโซล่า
ไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
ปิดอะไรที่เป็นเว็บไป
มนุษย์ป้าทำนานมาก นี่อะไรเนี่ย review ฟลาเวอร์
โซล่าแล้วบอก
เดี๋ยวนะมนุษย์ป้าหิว
มันยังหน่วงอยู่ไงมันต้องรอใช้เวลาใครให้ใครมาอัพโหลดคลิปตอนนี้
ฉันโหลดตั้งนานแล้ว ปกติก็
มนุษย์ป้ากินแครอทแป๊บมนุษย์ป้าหิวมากเดี๋ยวมนุษย์ป้าแหลก มนุษย์ป้าแหลกมนุษย์ป้าถ้ากินแครอท มนุษย์ป้าถ้ากินแครอท มนุษย์ป้าถ้ากินแครอทก่อน โอเคมนุษย์ป้ารอดแล้ว
จบด้วย
เก็บเพชรไม่ได้อะ
เอานี่แม่ก้มเก็บค้างโอ้โหหินฟินก้อนนิดเดียวมันหนักขนาดนั้นจะ
เป็นเหมือนกันเลยเก็บเล็ก
ต้นไม้หน้าตาแปลกๆนี่คืออะไรเนี่ย
ทำไมหน้าตายังไง
หน้าตายังไงเหรอ
มีหน้าตามีหน้ามีตา
โอ้
เป็นต้นไม้ที่มีชื่อเสียงอะมีหน้ามีตา
ตอนนี้โซล่ากลายเป็นโอเค
โอเคโฮส
โอเคโฮส
ก็จะดีแหละ
เป็นหัวโอเค
เอ๊ะทำไมดูคุณวิ่งฝั่งข้างนู้นนะ
เอาผิดฝั่ง
ถางตามสบายวัดใครเผา
ใครเผา
เรานี่แหละเราทำชาโคไงเราถึงได้มาปลูกนี้
เข้าไปเลย
มนุษย์ป้าที่เกียจกลับมนุษย์ป้าทำอาหารตรงนี้กัน
มนุษย์ป้าไม่ใช่เลยตรงนั้น
หนึ่งมนุษย์ป้าทำกับข้าวเนี่ย
ผมไปรับมนุษย์ป้าดีกว่า
มนุษย์ป้าอยู่คนละฝั่ง
อันหนึ่งมนุษย์ป้าทำแคมป์ไฟเนี่ยเดี๋ยวมนุษย์ป้ากลับไป
ผมไปรับ
มนุษย์ป้าหิวข้าว
เอาย่าหมดแล้วเหรอเนี่ย
ผมไปรับนิ้วกุ้งนิ้วตุ้ง รอผมแป๊บนึงนิ้วตุ้ง
นิ้วกุ้งตัว
อันหนึ่งมนุษย์ป้าทำอาหารกันป้าหิว
ดีป้า
ชอบกินนิ้วกุ้งตัว
จ๋า
อาจารย์เลย
ครับไปไป
มาพาป้าไปด้วย
โอเคเลเวล
ป้าโดของกันนะป้า
ป้ามีแวะป้ามีแวะ
สวัสดี
เอาไม้เอาแครอท
นี่กระทืบ
ในกล่องได้
แน่นอน
วอ monster meat โอ้
กินให้เต็มเลยก็ได้เราเต็มแล้วเนี่ยตอนนี้
ปริ้นขี้
ไม่ได้เหรอต้องกินกล่องเหรอ
แอค เย็ด
นิ้วกุ้ง
จ๋า
อุ้ยพ่อแม่ได้อันนี้
ได้อะไรอ่ะแก้วมังกร
เอ้ย ไอ้นิ้วคุง
หมวก
ก่อนจางเดินผ่านเอ๊ะหรือยังไง
หมวกฟุ้งฟริ้งปลาฟุ้งฟริ้งขึ้นเยอะเลย
แสงแสงแสง
เอ้ยใครมีล็อกอีกไหมอ่ะ
มีครับมีเป็น10เลยครับตอนนี้
โยนมาให้หมดเลยครับผมเอามาทั้งข้อ
อันนี้ไป เดี๋ยวนะกดเองมั้ย
ทิ้งพื้นเลยครับ
วัดเดอ
ล็อก
ล็อกยังไง
กูร็อก
ล็อก
ป้าร็อก เดี๋ยวป้าอย่าล็อกมาป้าหิวแล้ว
มันเหมือน